<laughs> สวัสดีทุกคน อ่าวันนี้ มากรึบสักกรึบ <laughs> ทุกคนก็คืออะไรกรึบกรึบ เรามาไลฟ์สักกรึบนะคะในหน้าเพจเนาะ วันนี้มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันเนาะก่อนที่เราจะ ไปเจอกันในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะวันอาทิตย์นี้แล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่อาทิตย์พรุ่งนี้นะเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนานะคะใครใครที่ ซี เอฟ เราบ้างพิมพ์มาได้เลย <laughs> มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็คือ เข้าประเด็นเลยแล้วกัน นะ ใครเข้ามาแล้วนะคะพิมพ์คอมเมนต์ได้เลย วันนี้หัวข้อ หัวข้อดีมากเลยนะวันนี้หัวข้อแต่ เหนือเหนือเหนือการที่อ่าเหนือที่เหนือ ที่หัวข้อดีเหนือกว่าการที่หัวข้อดีก็คือการที่คอนเทนต์มันสุดยอดเพราะว่าวันนี้เอาคอนเทนต์ส่วนหนึ่งนะมาจากสไลด์ที่เตรียมไปงานวันที่สิบเจ็ดนะวันที่สิบเจ็ดอ่ะหลายคนก็สิบเจ็ดคืออะไรคะสิบเจ็ดคืออะไรครับสิบเจ็ด สิบเจ็ดมีนาคมนี้นะคะ จะเป็นงานสอนสดนะคะที่จริงๆก็กึ่งกึ่งปาร์ตี้กึ่งสัมมนาเลยเพราะว่าห้องมันเป็นแบบ the best ใครใครที่ได้ไปโชคดีมากเพราะว่า นอกจากคุณจะได้ไปเรียนสดๆในราคาที่โอเคมากๆแล้วนะคือความเวอร์วัง <laughs> เต็มไปหมดนะ the best จริงๆห้องสวยมาก แล้วก็อาหารทุกอย่างปูเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีนะ วันที่สิบเจ็ดนะคะก็จะเป็นงานสอนสดนะ สอนสดเจอ ตู่ตัวเป็นๆนี่แหละจะไปสอนนะที่อ่า <laughs> ในงานอ่า Manifest Power นะคะชื่อชื่อชื่อคอร์สเหมือนชื่อคอร์สเลยก็คือเป็นอ่าในคอร์ส Manifest Power นะคะสิบเอ็ด เทคนิคเร่ง speed กฎแรงดึงดูดนะแบบจวดๆเลยนะแบบจวดๆก็อย่างที่เราเรารู้กันที่คุยกันนะในในหลายไลฟ์ก็คือคำว่าจวดก็คือเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วหรือรวดเร็วมากๆนั่นเองคำว่าจวดนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ อ่ะสวัสดีพี่นิดนะคะสวัสดีน้องตู่และพี่ๆรอบห้องค่ะพี่นิด ไม่รู้ว่าตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะที่นู่นนะพิมพ์มาได้นะแล้วถ้าอันนี้ที่ไทยเนี่ยประมาณห้าทุ่มกว่าแล้วถ้าใครยังไม่นอนนะมาฟังสัจธรรมก่อนนอนนะวันนี้วันนี้วันเสาร์คิดว่าหลายคนน่าจะสามารถนอนดึกได้นะก็มาฟังสัจธรรมก่อนนอนนะเพราะว่าวันนี้เราเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ การนอน เออเกี่ยวกับการนอนนะดีมากๆเลย หลายคนไม่รู้เรื่องนี้นะแต่คือซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะสำคัญมากๆแล้วพอจริงๆตู่รู้เรื่องนี้มาสักระยะแล้วแล้วพอ พอรู้ปุ๊บเนี่ยรีบทำเลยในคืนนั้นเลยในวันนั้นเลยเพราะว่า มันเป็น เป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญกับ ไวเบรชั่น ของเราในในการที่ที่เราจะฝึกฝน ไวเบรชั่น ที่เบาสบายมีความสุขเนาะที่เป็นปกติสุขของชีวิตเนี่ยนะ วันนี้เอาคีย์แพงมาบอกเลยนะเอาคีย์แพงมาบอกเลยนะ <laughs> อืมใครเข้ามาย้อนก็ทักทายได้นะคะ อ๋อตอนนี้ห้าโมงสามสิบห้าเนาะอ๋อที่สวีเดนใช่ไหมเอ่ยนะอ่ะใครเข้ามาย้อนก็ ก็ ทักทายได้นะแล้วก็พิมพ์ว่ามาย้อนแล้วกันเนาะ <laughs> ใช่อ่ะมีพี่นิดนี่ มีคีย์แพงมาบอกนะใช่ค่ะนอนด้วยความรู้สึกดีมันดีมากๆนะวันนี้หัวข้อก็คือ หัวข้อก็คือทำยังไงให้ตื่นขึ้นมาชีวิตปังปุริเย่นะ ให้ชีวิตปังทั้งวันตื่นขึ้นมาให้ชีวิตปังจริงๆวันนี้มีที่มาเนาะคือนอกจากว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะสอนสดในในคอร์ส อ่า Manifest Power วันที่สิบเจ็ดนี้แล้วนะที่จะเน้นการทำเวิร์กช็อปนะ มันจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกมีพี่คนหนึ่งที่ ปรึกษามานะทักปรึกษามาเป็น พี่เอ่อทักมานะบอกว่า ปกติตอนเช้าเหมือนกับว่าตื่นแล้วมันไม่ค่อย fresh ไม่ค่อยรู้สึกสดชื่นเท่าไหร่มันเป็นเพราะอะไรนะในในทางสัจธรรมนะในทางสัจธรรม ซึ่งโอ้โหพอถามแบบนี้แล้ว ตู่แบบโอ้ ไม่บังเอิญจริงๆอะคือเป็นเนื้อหาที่พี่คนนั้นเขาก็เลยจะเรียนในวันที่สิบเจ็ดพอดีตู่ก็เลยบอกเออแต่เบื้องต้นก็ตอบไปแล้วแหละแล้วก็บอกว่าเดี๋ยว ลงลึกวันที่สิบเจ็ดนะคะ มีนาในคอร์ส Manifest Power เนาะก็ จริงๆแล้วเนี่ยในทางก่อนที่เราจะพูดในทางสัจธรรม นะเราพูดกัน ใน เรื่องทั่วไปความเป็นมนุษย์ก่อนนะวันนี้ก็จะมี อยู่สองข้อนะคะข้อแรกอ่ะวันนี้เราเข้าเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ใครใครมาย้อนก็ ก็ มาย้อน ดูตั้งแต่แรกแล้วกันนะคะวันนี้เราอาจจะเข้าเรื่องเร็วนิดนึงนะ อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าสมมติคุณรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นขึ้นมาไม่ไม่ค่อย fresh ไม่ค่อยปังเนาะรู้สึกว่าไม่ค่อยปังไม่ค่อยสดชื่นรู้สึก หรือพูดง่ายๆก็คือตื่นมาแล้วรู้สึกไม่ดี อืม ใครเป็นบ้าง <laughs> ถ้าคุณเป็นนี้ถูกถูกที่แล้วนะ ถ้าคุณตื่นมาแล้วรู้สึกไม่ดีนะ ในทางสัจธรรมเนี่ยอับราฮัมฮิกส์มีเหตุผลอยู่เป็นเป็นเหตุผลที่ชัดเจนมากนะแต่ก่อนที่จะไป เหตุผลทางสัจธรรมเนี่ย ตู่ขออาพูดแบบความเป็นทั่วไปก่อนนะว่า ทั่วไปเนี่ยคุณก็ต้อง ดูแล เขาเรียกว่าความสมดุลสมดุลของของตัวเองก่อนเนาะทั้งร่างกายและจิตใจให้ดีนะก็ เช่นลองเช็คดูก่อนว่าช่วงนี้อาจจะ ทำงานเยอะหรือมี activity หรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะส่งผลให้ให้การตื่นมามัน ไม่ค่อย fresh หรือว่าไม่ค่อยปังอันนี้อาจจะเป็นเหตุผลหรือว่าอาจจะอาจจะสมมติ วันนั้นคืนเมื่อคืนนอนดึกอะไรเงี้ยมันก็มีเป็นเหตุผลตรงเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยแค่อยากที่จะพูดที่พูดมาคืออยากอยากที่จะโน้ตให้ให้ทุกคนดูแลตรงนี้ด้วยเข้าใจไหมให้ทุกคนดูแลตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันก็เป็นการรักตัวเองอย่างหนึ่งแล้วก็ถ้าสมมติคุณรักตัวเองนะถ้าสมมติวันวันที่คุณตัดสินใจรักตัวเองและลงมือรักตัวเองจริงๆเนี่ยมันจะเป็นวันที่แบบดีที่สุดเลยอืมเป็นวันที่ดีที่สุดและเป็นวันที่ปังที่สุดเช่น สมมติ คุณ นอนดึกหรืออาจจะทำงานเยอะนะ <laughs> ซึ่งมันก็ส่งผลต่อการตื่นขึ้นมาอยู่แล้ว คุณก็ลองดูสิว่าคุณจะปรับสมดุลชีวิตของคุณยังไงได้บ้างใช่ไหมแล้วก็ กลับมารักตัวเอง กลับมารักตัวเองโดยการนอนให้เพียงพอเนาะหรือเรื่องอื่นมันเป็นเรื่องอะไรอีกล่ะสมมติช่วงนี้ activity เยอะเออก็ลองจัดการ ให้ตัวเองพักผ่อนให้อย่างเพียงพอดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เนาะ ตรงนี้เป็นเรื่องที่อยากโน้ตไว้ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องที่ท่านอับราฮัมฮิกส์สอนนะในวันนี้นะ <laughs> ครูอ่านบอกมาย้อนค่ะไม่ได้มาย้อนนะนี่สดนะ คุณแพรสวัสดีนะคะ อืม ใช่ ครูอ่านบอกวันที่คุณตัดสินใจรักตัวเองจะเป็นวันที่ดีที่สุด ถูกต้องมากเพราะว่า มันเป็นประสบการณ์จริงๆของตัวเลยอะเป็นประสบการณ์ตรงเลยว่า ก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้สมัยก่อนก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้รักตัวเองอะไรพอมาเริ่มรักตัวเองเฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มชีวิตมันเริ่มดีขึ้นแบบมหัศจรรย์ ซึ่งจริงๆมันก็คือเรื่องเดียวกันกับการที่ alignment หรือว่าการที่คุณ อ่า อยู่ในเส้นทางสัจธรรมนั่นแหละจริงๆก็คืออยู่เรื่องเดียวกันเนาะก็อันนี้แต่ว่าอันนี้เราพูดเป็นภาษาง่ายๆนะให้ทุกคนแบบสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะคะ พี่นิดบอกเมื่อก่อนมารู้ความลับนี้ก็สร้างพลังงานลบตั้งแต่มารู้เรื่องนี้ก่อนตื่นเช้าอืมใช่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อืม อ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะ <laughs> อ่ะก็อย่างที่บอกว่ามีคำถามเนาะบอกว่าเออเหมือนตื่นขึ้นมาแล้วมีพี่คนหนึ่งที่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่ค่อย fresh นะรู้สึกว่ารู้สึกไม่ค่อยไม่ค่อยดีนั่นแหละไม่ค่อยมีความสุขคือคือปกติของของชีวิตเนี่ย ปกติของชีวิตเนี่ยเอ่อมันก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกัน คือคือตื่นคือคุณลองคิดดูนะอันนี้ทั่วตรรกะทั่วไปไม่ไม่ต้องแบบคิดอะไรเยอะนะ ถ้าสมมติคุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่ดีแสดงว่ามันต้องมี something อะไรบางอย่างใช่ไหมอืมคือจริงๆสมมติคุณนอนแล้วคุณนอนแล้วเนี่ยแล้วตื่นขึ้นมา มันควรที่จะรู้สึกดี หรือรู้สึกไปในทางด้านดีใช่ไหมเพราะว่าคุณได้รับการนอนมาเนาะเออแต่จริงๆเรื่องเวลานอนอะไรอับราฮัมฮิกก็ ก็ไม่ได้ บอกว่าต้องนอนเยอะนอนแปดชั่วโมงอะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะเอออันนี้เดี๋ยวจะไปบอกใน วันที่สิบเจ็ดนะคะเพราะว่ามันมันละเอียดเนาะเป็น เป็น detail แบบว้าวมากๆเลยนะ ทีนี้ การที่คุณตื่นตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่ดีเนี่ยมันมีสาเหตุแน่นอนนะและในทางสัจธรรมของท่านอับราฮัมฮิกส์บอกเลยอะเฉลยเลยนะก็คือ มันเป็นเพราะคุณ ก่อนที่คุณจะนอนเนี่ยคุณหลับไปด้วยความรู้สึกที่มันไม่ดี เหตุผลมีแค่นี้นะอับราฮัมฮิกส์บอกเลยว่าการที่คุณตื่นขึ้นมาในวันถัดไปแล้วคุณรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีรู้สึกไม่ fresh อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่แบบเป็นอารมณ์ด้านดีอะ หรืออาจจะหงุดหงิดเออรู้สึกหงุดหงิด รู้สึกโมโหอะไรเงี้ยเอออาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่อาจจะหงุดหงิดนิดนิดนิดแสดงว่าตอนที่คุณนอนก่อนที่คุณจะหลับไปก่อนที่คุณจะหลับเนี่ยคุณมีไวเบรชั่นแห่งความรู้สึกนั้นเช่น ไวเบรชั่นด้านลบไวเบรชั่นที่มีแรงต้านทาน ก่อนที่คุณจะหลับไปเนาะอันเนี้ยคือ ตรงไปตรงมาเลยถ้าคุณตื่นแล้วคุณรู้สึกไม่ดีแสดงว่าก่อนนอนคุณรู้สึกไม่ดี เนาะคุณนอนด้วยไวเบรชั่นที่คุณรู้สึกไม่ดีนั่นเองนะเช่นบางคนสมมติอาจจะเครียดเรื่องงานใช่ไหม ตอนนอนก็เอ๊ะไปคิดด้วยพอคิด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 ไปจนถึงอ่ะหลับนะไวเบรชั่นสุดท้ายของคุณคืออะไรคือความเครียดความกังวลใช่ป่ะเออไวเบรชั่นของคุณคือความเครียดความกังวล ที่คุณผลคืออะไรผลก็คือคุณตื่นมาคุณก็รู้สึกกังวลรู้สึกเครียดเนาะอันนี้คือตรงไปตรงมาเลยเพราะฉะนั้น อับราฮัมฮิกก็บอกว่า ก็ง่ายๆเลยก็คือ ถ้าคุณอยากที่จะตื่นมามีความสุข fresh นะแล้วก็เป็นเป็นวันที่ดีชีวิตที่ดีด้วยเพราะว่าตามคำสอนอับราฮัมฮิกเนี่ย ความรู้สึกสำคัญมากความรู้สึกหรือ vibration คุณเนี่ยที่ที่คุณจะต้อง alignment หรือจูนสำคัญมากซึ่งมันต้องต้องเป็นความรู้สึกแห่งแห่งความความสุขความเบาใช่ไหม ซึ่งมันจะทำให้วันนั้นของคุณทั้งวันดีทั้งวันเออคุณลองสังเกตไหมว่าถ้าสมมติว่าวันนึงถ้าสมมติวันไหนคุณตื่นมาแล้วคุณรู้สึกไม่ดีวันนั้น ส่วนใหญ่วันนั้นจะเป็นวันที่คุณ ไม่ค่อยโฟลว์เท่าไหร่เนาะแต่ในทางกลับกันถ้าสมมติถ้าสมมติว่าคุณตื่นมาแล้วรู้สึกดีวันนั้นจะเป็นวันที่ดีทั้งวันเลยเป็นวันที่แบบ <coughs> โฟลว์เป็นวันที่ปังทั้งวัน ปังปุริเย่ทั้งวันเอออันเนี้ยคือมันเป็น pattern นี้จริงๆนะนะเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่อับราฮัมฮิกสอนนะ ที่สำคัญมากในการฝึกฝนชีวิตให้เป็นปกติสุข <laughs> ในชีวิตทั้งวันเนี่ยแหละในชีวิตปกติที่คุณใช้ชีวิตเนี่ย ไม่ว่า ในชีวิตคุณจะสมมติต้องออกไปทำงานขายของหรือ หรือทำอะไรก็ตามบางคนอาจจะเป็นแม่บ้านหรืออาจจะแบบดูลูกอะไรก็ตาม ก่อนนอนสำคัญมากๆก่อนนอนสำคัญมากๆและก่อนนอนส่งผลกับ อารมณ์ตอนที่คุณตื่นนอนเนาะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณต้องทำตามคำสอนท่านอับราฮัมฮิกส์คืออะไร ก่อนนอนคุณจะต้องรู้สึกดี พูดอีกทีก่อนนอนคุณจะต้องรู้สึกดีคุณจะต้องมีความสุขแล้วหลับไป คุณจะต้องมีความสุขแล้วหลับไปอันนี้การันตีเลยว่าตื่นมาคุณจะรู้สึกดีมีความสุข และเมื่อคุณตื่นมาแล้วรู้สึกดีมีความสุขวันนั้นทั้งวัน จะเป็นวันที่ดีเป็นวันที่ปังของคุณเป็นวันที่ มีแต่ความโฟลว์ไหลลื่นชีวิตได้รับแต่ของขวัญได้รับแต่ เป็นชีวิตที่คุณอยู่ในโหมดเปิดรับจริงๆอ่ะ อันนี้คือคือความเจ๋งเลยนะ ใช่ครูอ่านเก่งมากค่ะแสดงว่าก่อนนอนให้คิดเรื่องที่รู้สึกดีนะอ่ะพี่ณชาสวัสดีนะคะ อืม โอเคค่ะหลับด้วยความรู้สึกดี พี่นิดบอกจงใจสร้างชีวิตตื่นมาขอบคุณฉันโชคดีก่อนเลยอืม <laughs> ครูอ่านบอกเราต้องรักตัวเองต้องมีรองเท้าวิ่งสักดีๆสักคู่นะ อืม อ่ะวันนี้ทุกคนได้คีย์แพงไปแล้วเนาะก็อย่าลืมเอาไปใช้นะคะมันเป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะ เพียงแค่คุณ ก่อนนอนคือไม่ว่าบางทีบางบางทีชีวิตคุณอาจจะมี contrast อันเนี้ยคือปกติแต่ว่าช่วงเวลา ก่อนนอนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีผลกับมีผลต่อวันถัดไปมีผลต่อการตื่นนอนและมีผลต่อช่วงเวลาหลังตื่นนอนของวันถัดไปเพราะฉะนั้น ช่วงเวลาไม่ว่าคุณจะมี contrast อะไรเนี่ยหรืออยู่ในกระบวนการฝึกที่ทำให้เหนือ contrast นั้นช่วงเวลาตื่นนอนนะช่วงเวลาก่อนนอน สิ่งที่คุณต้องทำก็คือจะต้องมีความรู้สึกดีมีความสบายใจความ กังวลความเครียดหรือการคิดถึงสิ่งที่ไม่ชอบ สิ่งนึกถึง contrast นั้นเนี่ยพักไว้ก่อนคุณต้องพักไปก่อนเนาะพักไปก่อน แล้วไปคิดถึงสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรู้สึกดีสิ่งที่มันจะลงใจอะอะไรก็ได้ที่สิ่งที่คุณจะจะลงใจ สิ่งนี้การันตีเลยว่าตื่นนอนคุณจะรู้สึกดีและหลังตื่นนอนในวันนั้นทั้งวันจะเป็นวันที่ดีมากๆเป็นวันที่ปังเป็นวันที่ flow ไหลลื่นทำอะไรก็ลื่นประสบความสำเร็จ ปังอะเป็นวันที่ปังอะเออไม่รู้ใช้คำไหนใช้คำนี้คือ work สุดนะ อืม อ่ะพี่ณชาบอกก่อนนอนจะต้องมีจะต้องรู้สึกดีมีความสุขแล้วหลับไปเนาะ ใช่ อ่ะทีนี้ เอ่อเดี๋ยวฝากนิดนึงนะคะสำหรับ เอ่อวันนี้วันที่เก้าแล้วนะเผื่อใครอยากไป เรียนสดวันที่สิบเจ็ดนะ ตอนนี้ราคาก็ยังดีมากๆอยู่นะเพราะตู่คิดว่าโหราคาดีสุดๆเลยเพราะว่าจริงๆ expense อะไรก็ก็เยอะพอสมควรนะก็อันนี้ถือว่าจัดละให้ของขวัญแล้วทุกคนที่ไปรับรองว่าได้เกินคุ้มแน่ๆ <laughs> ใครที่เคยไปงานของเพจสัจธรรมแปลให้แล้วเนาะหรืองานของน้ำเตยเนี่ยจะรู้เลยว่าได้เกินคุ้มเนาะแล้วก็